สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านจ้าที่เข้ามารับชมแนวทางให้กำลังใจกับแอดจอยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้า สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทาง นิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่หกเดือนสี่วันพฤหัสเนาะจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนเมษามาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า สำหรับผลของวันที่ห้าจากกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย รอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่หนึ่งกับแปด ผลของรอบเช้าจ้าบนออกเจ็ด แปดเก้า แปดเก้าจับคู่เข้ากันไปตรงตรงเนาะจ้าแปดเก้าจ้ารอบเช้าบนจ้า โอ้โหมาเรียงเลยเนาะเจ็ดแปดเก้ารอบเช้าบนเด่นแปดวิ่งรูดแปดของเฮา มาเนาะจ้ะสำหรับรอบเช้าจ้า สองตัวล่างห้าสาม ห้าสามลุดไปเนาะจ้ะสำหรับสองตัวล่างรอบเช้าสำหรับรอบบ่ายสี่กับหก วิ่งลูดจ้า ผลของรอบบ่ายบนออกสามสองหก สองหกเขาจับคู่เขาไปที่หกสองเด้อจ้า รอบบ่ายบนจ้า เด่น หกวิ่งลูดหก ของเฮามาจ้า สองตัวล่างรอบบ่ายออกหนึ่งหกหนึ่งหกจับคู่พลาดไปเนาะจ้าโอ้โหนะเสียดายเป็นอย่างมากเนาะจ้าจับคู่หกสี่หกแปดหก เก้าหกสองหกสามมาหกหนึ่งหนึ่งหกเด่นหกวิ่งลูดหกของเฮาเด้งเด้งกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสำหรับสายวิ่งสายลูดของเฮา เด้งเด้งบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะจ้า สำหรับผลสรุปนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ห้าค่ะประมาณนี้ตามนี้เราจะยินดีกับคนติดตามแนวทาง นิเคอิกับแอดจอยด้วยจ้าสำหรับวันที่ห้าถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเราจะเข้าเต็มๆรอบเช้ารอบบ่ายเต็มๆคาราเบลกันเลยทีเดียวเนาะจะสำหรับรอบบ่าย สายวิ่งสายหลุดของเฮาก็เด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะจะโอ้โหมื้อนี้เด้งแบบ เด้งแบบเอวเคสเอวหยอกกันเลยทีเดียวเนาะอ่าถือว่า ปังๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะเดี๋ยวมาตามต่อของวันที่หกกันเลยจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่หกเนาะจ้ะแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบปล่อย ตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะ แนวทางก็อาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปเนาะจ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการ ตัดสินใจจ้า สำหรับ วันที่หก รอบเช้ามื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่หนึ่งกับสี่ หนึ่งสี่วิ่งรูดเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งมีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ว่าเนี่ยออกหนึ่งหกเนาะ เด่นสี่วิ่งรูดสี่มีสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่เก้าแล้วก็สี่สองจ้า สี่สองแล้วก็สี่หนึ่งจ้า สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่เจ็ดกับหก เจ็ดหกวิ่งรูดเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจับคู่มีเจ็ดสาม เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เด่นหกวิ่งรูดหกมีหกสาม หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกห้า เด่นหกวิ่งรูดหกเมื่อวานนี้ ออกรอบบ่ายทั้ง หกสองหกหนึ่งเนาะจ้า อ่ามื้อนี้บริจาคให้เนาะเพราะว่าออกไปแล้วเท่ามาตัวเดิมกะ โอ้โหสลบอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นรอบบ่ายเด่นหกวิ่งรูดหกเน้นอยู่ที่ หกสาม หกสามกับหกเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดสอง เด่นสี่วิ่งรูดสี่รอบเช้าเน้นอยู่ที่สี่หนึ่ง สี่แปด หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด นี่คือนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ หกเนาะจ้ามื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าอันนี้ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้า แนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมดแล้วแอจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยลงให้เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า